สั่งลูกน้องมากเกินไปจนเขาเครียดจนอยากจะออกจากงานครับ คุณเป็นคนที่ไปกดดันเขาจู้จี้จุกจิก จนเขารู้สึกว่าไม่มีความสุขในการทำงานครับ แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ คุณจะทำสิ่งนี้ผิดพลาดไปตลอดการทำงานของคุณครับ ไม่ใช่ทุกคนและทุกช่วงเวลาครับที่เหมาะกับการสั่งชี้นำหรือแนะนำครับ แต่มันเหมาะแค่บางช่วงบางกรณีเท่านั้น นึกกลับไปถึงตอนที่คุณเป็นเด็กสิครับ เวลาคุณเป็นเด็กแล้วพ่อแม่สอนอะไรคุณ คุณอาจจะชอบบางช่วง แต่ในวันที่คุณเป็นวัยรุ่น คุณเริ่มโตมากขึ้น คุณเป็นผู้ใหญ่ คุณอาจจะเบื่อหน่ายครับกับการที่พ่อแม่ยังสอนเรื่องเดิมๆให้กับคุณจริงไม่จริงครับ ถ้าคุณมองให้ออกว่าคนหนึ่งคนขาดทรัพยากรหรือทักษะ และเขาเองไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะทำเนื้องานตรงนั้น แน่นอนครับ ถ้าคุณจะต้องสร้างผลลัพธ์จริง ๆ การสั่งงานตรงนั้น การชี้นำตรงนั้นอาจจะเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์สำหรับกลุ่มคนกลุ่มนี้ครับ และในขณะเดียวกันถ้าคุณเจอคนที่มีความสามารถที่ดี และมีแรงจูงใจที่ชัดอยู่แล้วครับ หากคุณยังคงไปสั่งสั่งสั่งแล้วก็จี้จี้จี้แล้วก็แนะนำแนะนำคนเหล่านี้อยู่ครับเขาจะอึดอัดครับ เพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริง ๆ กูก็มีของนะ จริง ๆ กูก็เก่งนะมึงไม่ต้องมาสั่งกูให้คิดอย่างนี้ตลอดเวลาก็ได้ เราคิดเองเป็น คุณเห็นไหมครับว่าคนเหล่านี้ไม่ได้ควรใช้เครื่องมือแบบเดิมอีกต่อไปแล้ว เพราะคนเหล่านี้ครับเหมาะสำหรับการใช้การ coaching เป็นหลักครับ เพราะถ้าคุณใช้คำถามให้เขาตอบด้วยตัวเองได้ ศักยภาพที่มีมันจะพุ่งขึ้นมาครับด้วยคำตอบจากตัวเขาเอง ถ้าวันนี้ทรัพยากรในตัวคุณมีประมาณ 5 เต็ม 10 ทีมงานของคุณอาจจะมีศักยภาพแบบ 8 เต็ม 10 การที่คุณไปสั่งและตีกรอบให้เขาทำแบบเดิมๆ อาจจะเป็นการล็อกศักยภาพคนที่มีเลเวล 8 แต่ทำเนื้องานได้แค่ 5 เพราะคุณไปสั่งเขาคุณเข้าใจสิ่งนี้ไหมครับ หยุดสั่งทีมงานได้แล้ว ถ้าคุณยังสั่งยังชี้แนะ ยังแนะแนวแบบเดิมๆอยู่นะครับ ผมเรียนเชิญครับให้คุณลองมาศึกษาศาสตร์ที่เรียกว่าการ coaching ดูครับ เพราะสิ่งนี้อาจจะปลดล็อกศักยภาพของคุณ ให้คุณได้เจอผู้นำที่เก่งมากกว่าคุณก็เป็นไปได้นะครับ เพราะศาสตร์การ coaching ไม่ใช่การแนะนำครับ มันไม่ได้เป็นศาสตร์ที่สร้างผู้ตาม แต่ศาสตร์ coaching ครับเป็นการตั้งคำถามให้เขาฝึกได้มีกระบวนความคิดเป็นแบบของตัวเอง และสิ่งนี้ต่างหากครับที่จะสร้างให้เขาคิดเองเป็นคิดเป็นระบบ และทำให้เขานั้นได้เติบโตเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมครับ ในหลักสูตรนี้นะครับที่ชื่อว่า Peak Performance Coach หรือ PPC นะครับเราจะเรียนรู้ด้วยกันทั้งหมด 2 วันเต็มๆครับและเป็นหลักสูตรที่ทาง LifeEnricher หรือสถาบันของโอมนะครับได้ Certify ให้คุณนั้นได้กลายเป็นโค้ชมืออาชีพครับในวันแรกครับเราจะพูดถึงทำไมเราต้องเรียนรู้ศาสตร์การโค้ชการโค้ชคืออะไร มันสำคัญอย่างไร เราต้องตั้งคำถามอย่างไรหรอถึงเป็นคำถามที่ดี และสุดท้ายครับในวันที่ 2 เราจะเวิร์กช็อปกันเยอะมาก เราจะทำกิจกรรมกันเยอะสุดๆ เรียกว่าคุณจะได้โค้ชกันจริง ๆ ผิดพลาดกันจริง ๆ ลองเรียนรู้กันจริง ๆ และโอมจะอยู่ตรงนั้นเพื่อคอย support ทุกคนครับเพื่อให้คุณได้มั่นใจว่าการโค้ชนั้นคุณเองก็สามารถทำได้จริง ๆ ครับและเมื่อจบ 2 วันครับคุณจะพบประสบการณ์ว่าคุณได้ติดอาวุธชิ้นใหม่ให้กับตัวคุณครับนั่นคือศาสตร์การเป็น Peak Performance Coach ครับที่คุณจะสามารถปลดล็อกศักยภาพใครก็ได้ที่เขาอยากจะได้ผลลัพธ์จากคุณครับและผมบอกเลยนะว่าศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่มหัศจรรย์และวิเศษมากๆครับเพราะเพียง 20 นาทีถึง 1 ชั่วโมง คุณอาจจะพลิกชีวิตและปลดล็อกศักยภาพคนหนึ่งคนได้เลยนะครับโอ้ ผมลืมบอกไปครับ หลักสูตรนี้รับประกันความพอใจด้วย 100%ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ทักเข้ามาในลิงก์นี้พูดคุยและขอรายละเอียดกับทีมงานโอมก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาวันหรือสถานที่นะครับ เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการที่จะมาเจอกับโอมจริง ๆ ครับ หวังว่าเราจะเจอกันนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับกับผม OMEHARIN จงเจริญรัตน์และเรา break through ไปด้วยกันครับ